สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ ก่อนที่จะไปดูดวงประจำเดือนธันวาคมเนาะก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพเนี่ย เดือนนี้นะคะ พี่หมอทำคลิปนี้ก่อนนะคะ special คลิปในปี 68 ค่ะ ก็คือทำให้ฟังกันเล่นๆก่อนนะ คลิปแบบคั่นเวลานะคะ หัวข้อที่หยิบมาทำนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงสำคัญในปี 2568 แล้วก็ความสำเร็จนะคะที่จะเกิดขึ้นกับชาว ราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ในปี 2568 เช่นกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดที่เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงก่อนนะ การเปลี่ยนแปลงสำคัญก่อน แล้วก็จะเปิดความสำเร็จเนี่ยทีหลังนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ พี่หมอจะขอเป็นตัวแทนชาวราศีสิงห์ และลัคนาสิงห์ทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้นะคะ เรามาตั้งคำถามส่องกันเล่นๆเนาะส่องผ่านไพ่กันเล่นๆว่าการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่จะเกิดขึ้นในปี 2568 เนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นเรื่องดีเราจะได้ตั้งหลักรับทันนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีก็เหมือนกัน <laughs> เราจะได้ตั้งหลักรับมือกับมันได้ทันนะคะ แต่ก็ยังไงพี่หมอก็ขอให้มันออกมาเป็นเรื่องดีแล้วกันเนาะ มาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ในปี 2568 ไพ่เห็นประเด็นอะไรบ้าง สองถ้วยใบแรกเลย คิงดาบ คิงไม้ค่ะ Emperor หน้าที่การงานนะคะทุกคน The World ค่ะ มีเรื่องการงานแล้วหนึ่งนะที่โดดเด่นนะคะ เรื่องการงาน ใครที่ให้ความสำคัญกับความรักก็กำลังลุ้นจากไพ่สองถ้วยเนาะ แต่เดี๋ยวขอพี่หมอเปิดให้ครบก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่า ไพ่สองถ้วยเนี่ยมีไพ่อะไรที่พูดถึงความสัมพันธ์มา support ได้เยอะขึ้น ก็มองว่ามีเรื่องความสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องได้ แต่ณตอนนี้ มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นไปที่เรื่องของการงานนะคะ 6 เหรียญ 10 ไม้ The Magician นะคะ 7 ไม้ ใบสุดท้ายค่ะ โอเค อัศวินถ้วยค่ะ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในปี 2568 เนี่ย พี่หมอมองว่า เรื่องการงานก่อนเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ การงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนต้องบอกว่าดีแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็เป็นปีที่ไม่ได้ง่าย แต่ว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนั่นเอง นี่เราอ่านการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ ขอย้ำก่อน ยังไม่ได้อ่านเรื่องความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปรอฟังความสำเร็จอีกทีนึง ซึ่งคิดว่าการงานน่าจะขึ้นมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องการงาน ทำยังไงนะคะ เราถึงจะไปถึงความสำเร็จนั้นได้ พี่หมอมองว่าปีนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าพี่หมอจะยังคงเห็นไพ่ที่พูดถึงงานที่มันเยอะ งานที่มันยาก งานที่มันยุ่งนะคะ แต่พี่หมอมองว่า ถ้าเทียบกับปี 2567 หรือในปีที่ผ่านๆมา ปีนี้มันชิลกว่า มันสบายกว่านั่นเองค่ะ เป็นปีที่เหนื่อยน้อยกว่าปีก่อนๆนะคะ เป็นปีที่เราทำอะไรเนี่ย แล้วมันก็มีความสุขสนุกกับมันมากกว่า ในปี 67 หรือปีก่อนๆเนี่ย หน้าที่การงานเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเครียดความกดดันนะคะ แต่ในปีนี้มันดูแบบว่ามีความกระตือรือร้นที่จะทำมันมากขึ้นนะคะ รู้สึกสนุกกับสิ่งที่เราทำมากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ในปี 2568 นะคะ พี่หมอมองว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามา จากในปีก่อนๆนะ ในปี 2567 เนี่ย เราจะต้องสู้นะคะ เราจะต้องไฟท์ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ค่อยมีใครนะ มายื่นหรือว่ามามอบโอกาสดีๆให้เราเท่าไหร่ แต่ในปีนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้เข้ามาเยอะขึ้นนะคะ รวมถึงในกรณีที่บางคนนะคะ เป็นคนที่สามารถให้โอกาสคนอื่นได้นะ มันก็จะเป็นพลังงานที่กลับกันได้นะคะ คือปีนี้เราจะให้โอกาสคนอื่นนะคะ มากขึ้นนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นที่เขาแบบเหมือนแบบว่าอยู่ในพาร์ทที่แย่กว่าเราอะได้มากขึ้นนั่นเองนะ ในปีก่อนๆอารมณ์มันเหมือนกับเราต้องช่วยตัวเองอะเนาะ แต่ในปีนี้เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อดีในเรื่องของการงานที่มองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญหลักอีกหนึ่งอย่างเลยนะ พี่หมอมองว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกน้องหุ้นส่วน partner นะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ เป็นการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดี หมายความว่าในปี 2567 เนี่ย ชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะคะ บางคนนะ มีความแบบว่า มีเขาเรียกว่าไงอะ ไม่มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีนักอะไรประมาณนี้แต่พอเข้ามาในปี 68 นะคะก็จะมีผู้คนเนี่ย ช่วยเหลือเรามากขึ้นนะคะแล้วก็ มีเขาเรียกว่า พบเจอกับคนที่ support เราได้ดีขึ้นอันนี้ก็คือข้อดีเหมือนกันนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเลยอะหลายๆคนจะเห็นได้ชัดเลยอีกหนึ่งเรื่องค่ะในปี 2568 พี่หมอมองว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรแบบเยอะมากๆนะจากในปีที่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำ อะไรได้แบบ หลากหลายอะเนาะแต่ในปีนี้มองว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในเรื่องการงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำงานแบบเขาเรียกว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ได้จับได้ทำอะไรที่มันแบบดู challenge ตัวเองอะมากขึ้นแล้วก็บางคนนะมีโอกาสถืองานนะคะถือโปรเจกต์หรือว่าทำงานเนี่ยมากกว่า1งานนั่นเองนะคะก็จริงๆแล้วประเด็นที่มองว่าเหนื่อยในปีนี้มันก็คือเหนื่อยเพราะว่าเราเนี่ย เหมือนกับมีสิ่งที่เราทำเยอะขึ้นจากปีก่อนๆนะคะปีก่อนอะยกตัวอย่างนะปีก่อนนะปี67ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยถือแค่โปรเจกต์เดียวก็ปวดหัวแล้วนะคะแต่ในปี68เนี่ยถือเอาไว้หลายโปรเจกต์แต่มันเต็มไปด้วยความสนุกมันไม่ได้ปวดหัวแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยอะเนาะมันไปออกที่เรื่องของความเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแทนนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นปีที่ดีอยู่ดีนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องความสัมพันธ์เนาะไพ่มันขึ้น2ถ้วยมาพี่หมอก็มองว่าปีนี้มันมีโอกาสในแง่ที่ว่าเราจะมีความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักไปในทิศทางที่มันแบบเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะคะแล้วก็ support กันและกันที่ดีขึ้นนะคะในปีก่อนน่ะ ปี67นะถ้าชาวสิงห์ท่านไหนนะคะอยู่ใน part ที่แบบตัวคนเดียวอ่ะมีแฟนก็เหมือนไม่มีมีคู่ครองคนรักก็ไม่ได้ support อะไรกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในปี 2568 นะคะชาวราศีสิงห์จะได้รับการดูแลเอาอกเอาใจใส่จากคนรักคู่ครองดีขึ้นนะคะความสัมพันธ์มันดูแบบว่า มีความเอาใจใส่มีความห่วงใยนะคะมีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามีกิจกรรม activity นะคะที่ทำร่วมกันเยอะขึ้นนั่นเองนะคะหลายๆคู่เนี่ยมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันได้ด้วยแล้วก็ถ้าเป็นคนโสดนะพี่หมอก็มองว่ามีเกณฑ์นะคะที่ปีนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตชาวราศีสิงห์ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าก็ค่อยๆเลือกไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะการเปลี่ยนแปลงในปีที่แล้วนะคะปี67หรือปีก่อนๆถ้าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะไม่ได้มีโอกาสในการที่จะดูแลตัวเองเท่าไหร่เลยนะหรือว่าซื้อความสุขหาความสุขใส่ตัวเท่าไหร่ในปี 2568 คุณจะมีเวลาได้หาความสุขใส่ตัวมากขึ้นนะคะบางคนก็ไปใน part ของการออกเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นความสุขในลักษณะอื่นก็ได้แต่ว่ามันเหมือนกับว่าปีนี้เราจะ ใจดีกับตัวเองมากขึ้นอ่ะอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ชาวราศีสิงห์จะเจอนะคะถ้าเทียบกับในปี67ปีนี้แทบจะไม่ได้เจอประเด็นอะไรแบบนี้เลยแต่ในปี2568คุณจะได้เรื่องราวเหล่านี้เข้ามานั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้มาดูความสำเร็จนะคะของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์
ระหว่างที่ผมกำลังเล่นแรงกับพี่ๆในทีมนะครับผมอยู่ดีๆแอดมิน
อยู่ๆก็ มีเสียงแทรกเข้ามาขอโทษนะคะ มือพี่หมอไปกดโดน เรามาดูความสำเร็จนะคะของชาวราศีสิงห์ ในปี 2568 พี่หมอจะไม่ตัดด้วยนะ เรียวๆอย่างเงี้ย เขารู้หมดเลยว่าเราชอบส่อง YouTube ช่องเกี่ยวกับอะไร ไม่เป็นไร เปิดจริงๆเปิดช่อง YouTube เพื่อดูเปิดมือถืออะเพื่อดูเวลาแต่ว่ามันคาอยู่ในแอป YouTube อะค่ะ ถ้าเสียงมันแทรกทำให้ตกใจเสียสมาธิ จริงๆพี่หมอเนี่ยเสียสมาธิก็เลยสับไพ่นานขึ้นนะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยว เราจะดูไพ่ความสำเร็จนะคะในปี 2568 ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ จะได้พบความสำเร็จกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ Justice ใบแรกเลยค่ะ อัศวินไม้ ว้าวเด่นเรื่องคดีความอะนะใครที่มีปัญหาเรื่องคดีความนะคะหรือบางคนอยู่ในช่วงของการกำลังพิสูจน์ตัวเองให้ใครได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยปีนี้นะคะความสำเร็จคือเขามองเห็น สิ่งที่คุณเป็นอ่ะมองเห็นความจริงก็ได้นะได้รู้ความจริงอะไรประมาณนี้นะคะส่วนในเชิงคดีความก็แปลง่ายมากนะคะมีโอกาสชนะคดีนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เด่นขึ้นมาก่อนเลย อ่ะมันมีไพ่ติดลบมาหนึ่งใบนะเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอเคมี8ถ้วยมาก็ชัดเจนนะคะ รักตัวเองมากขึ้นนะคะ ปีนี้ โอเค ในแง่ของความสำเร็จเนี่ย เรื่องหน้าที่การงานคดี เอาคดีความก่อนเพราะว่าเด่นมากๆเลยอะพี่หมอรู้สึกว่าใครนะคะ ที่กำลังอยู่ในช่วงของการฟ้องร้องมีคดีนะคะ ขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพัก หรือปีนี้ไปเจอ ปัญหาในลักษณะนี้เข้ามาก็ตามนะคะ บอกเลยว่าความสำเร็จที่จะได้ก็คือเราเนี่ยจะชนะนะ ยิ่งถ้าใครอยู่ในขั้นตอนกระบวนการนั้นแล้วอะค่ะ แล้วกำลังรอรับความยุติธรรมนั้นอยู่เนี่ย ก็คือปีนี้คุณจะได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังอยู่ไม่ได้มีคดีความ ไม่ได้ขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ได้ฟ้องร้องอะไรกับใครนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลย ก็จะใช้คำว่าถ้าแม้กระทั่งปัญหาเล็กๆ หรือว่าเรื่องที่กำลังจะเกิดและจะเจอเข้ามาในปีนี้ คุณก็จะได้รับชัยชนะอยู่ดีนะคะ รวมถึงคนที่อยู่ในช่วงของการพิสูจน์ตัวเองนะคะ ก็เหมือนอย่างที่พี่หมอพูดเลยค่ะ ปีนี้คุณจะมีความสำเร็จในแง่ที่คนอื่นเนี่ยเขาจะมองเห็น ในสิ่งที่คุณเป็นแล้วกันเนาะ คุณอยากพิสูจน์ตัวเองในเรื่องไหน เขาก็จะได้เห็นในเรื่องนั้นนะคะ อันนี้ก็คือความสำเร็จหลักๆก่อน ต่อมาในเรื่องการงานค่ะ เจาะลึกลงไปนะ พี่หมอมองว่าปีนี้ค่ะ การงานเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องการงานขึ้นใช่ไหม จำได้ไหมว่าการงานโดดเด่นนะคะ ซึ่งในความสำเร็จเนี่ยก็ขึ้นเหมือนกัน แต่พี่หมอมองไปที่ประเด็นเช่น ใครที่กำลัง วางแผนมาตั้งแต่ปี 67 เนาะ อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ มองหางานใหม่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นความสำเร็จในแง่ที่ว่าคุณจะได้งานใหม่มาในปีนี้ แต่มันจะไม่ใช่ความสำเร็จในลักษณะที่ เลื่อนขั้น อันนี้ยังไม่เด่นนะ เลื่อนขั้นหรือว่า เขาเรียกว่าจริงๆคำว่าเลื่อนขั้นเนี่ยดูเป็นความสำเร็จ หลักแล้วเนาะในเรื่องการงาน ซึ่งพี่หมอมองว่ามันจะยังไม่ได้เด่นเข้ามาขนาดนั้นในปีนี้นะคะ มันเป็นความสำเร็จในแง่ที่ว่าอะไรที่เราเหมือนคิดหวังอยากได้รอตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะ ที่เกี่ยวกับงานนะ ซึ่งก็จะมีเนี่ยแหละอย่างที่บอกก็คือ การเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่โยกย้ายนะคะ หรือว่าเปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนแผนกได้อยู่ แต่สำหรับพี่หมอมันจะยังไม่ใช่การเลื่อนขั้นแบบที่แบบว่า เป็นขั้นสุดที่เราอยากได้อะอันเนี้ยยังไม่ใช่นะ ก็คือเราขยับมาแล้วเนี่ย มันก็จะยังต้องทำต่อก่อนประมาณนี้นะคะ ในปี 68 หรือการโยกย้ายเนี่ยเด่นมาก แต่เป็นการโยกย้ายเช่นย้าย สาขาย้ายแผนก ย้าย องค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ย้ายบริษัทอย่างเงี้ย อันนี้เด่นมากค่ะ ซึ่ง หลายคนเนี่ยคิดนะอย่างลูกดวงพี่หมอเนาะเป็นคุณครูเนาะแล้วก็แบบว่าอยากย้ายค่ะหนูอยากย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนจะชอบมาถามอะไรแบบเนี้ยเนี่ยค่ะปีเนี้ยได้แล้วปี67เนี่ยพยายามแล้วก็ยังไม่ผ่านไม่ได้ย้ายอะไรอย่างเงี้ยพอมาปี68จะได้แล้วนะคะอันนี้ก็คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ความสำเร็จของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์อีกหนึ่งเรื่องนะพี่หมอมองว่าปีนี้ก็คือในเรื่องของการกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าที่จะก้าวออกจาก safe zone ของตัวเองนะคะกล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะเสี่ยงอ่ะพูดง่ายๆก็คือความกล้านะคะในปี67เนี่ยชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์หลายๆคนนะติดปัญหาเรื่องนี้นะขาดความกล้ามีความกลัวไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจไม่รู้ว่าในอนาคตทำไปแล้วจะดีหรือไม่ดีไม่ว่ากับเรื่องอะไรนะอันนี้จะไม่ได้โฟกัสแค่ที่งานนะคะแต่ใช้ได้กับทุกเรื่องปีนี้ค่ะคุณกล้าแล้วคุณกล้าที่จะพิสูจน์ตัวเองกล้าที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จกล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะเสี่ยงแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังแต่ว่า พอมันขึ้นคำว่าความกล้าพี่หมอก็ต้องย้ำให้นะคะว่าถ้าชาวราศีสิงห์ท่านไหนฟังอยู่นะแล้วไม่มีความกล้ามากพอจริงๆนะเราพูดกับตัวเองเฮ้ยจริงอ่ะ67เนี่ยนะหนูอยากออกจากงานอยากมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองแต่หนูไม่กล้าเนี่ยแหละค่ะมันถึงเวลาแล้วเนาะที่ปี68เนี่ยถ้าคุณมีความกล้าเมื่อไหร่มันจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะเราต้องเอาแบบนี้เนาะเพราะว่าความกล้าของแต่ละคนน่ะ ที่นั่งฟังอยู่มันก็เรื่องไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะความกล้าของชาว ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องอะไร มันก็จะสำเร็จในเรื่องนั้นอันนี้ก็คือความสำเร็จหลักๆค่ะในปี 2568 แต่พี่หมอจะพูดอีกหนึ่งประเด็นให้แล้วกันเนาะที่แบบว่าลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะใน ปีนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีใครนะ ตั้งเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับ รถยนต์เช่นการออกรถใหม่การเปลี่ยนรถใหม่นะในปี67เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีจังหวะที่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในปีนี้มีเกณฑ์เรื่องนี้เข้ามานะคะก็ดีใจด้วยรวมถึงการ เปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะพี่หมอเห็นนะมีเรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่าการใช้ เขาเรียกว่ากฎหมายอะในความสำเร็จของคุณจะมีเรื่องข้อกฎหมายสัญญาเข้ามาข้องเกี่ยวอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นเล็กๆค่ะที่แฝงมานะแต่ว่ามันได้หลายเรื่องไงเนี่ยซื้อรถซื้อบ้านนะคะแต่งงานก็ยังได้เลยเห็นไหมมันได้หลากเรื่องแต่จะต้องอยู่ที่ mindset หลักๆเลยคือคุณต้องกล้านะคุณต้องกล้าตัดสินใจนะคะมันถึงจะเกิดไพ่เนี่ยเขาบอกว่า สิ่งที่ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์มีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าพี่หมอไม่พูดถึงประเด็นเรื่อง คดีความการฟ้องร้องชัยชนะเราตัดทิ้งไปก่อน แต่พี่หมอขอโฟกัสแค่คำว่าเปลี่ยนแปลงนะด้วยการใช้ความกล้าของตัวเองแล้วมันจะมีสิ่ง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันจะเกิดหลังจากที่เราลงมือทำเนี่ยพี่หมอก็จะบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสหลายเรื่องจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเองมาเหมือนกับว่าตั้งต้นก่อนเราคิดภาพตามเนาะอ้อไพ่บอกว่าปีนี้เรามีเกณฑ์ถ้าเรากล้าเอ๊ะแล้วเราอยากทำอะไรในปี67นะแต่ว่าเราไม่ได้ลงมือทำมันสักทีเราคิดนานเหลือเกินเรารอนานเหลือเกินเราลองทำปีนี้ไหมถ้านึกออกและลงมือทำความสำเร็จอยู่ข้างหน้าและดีกว่าที่คุณคาดหวังนะคะพูดเลยในไพ่เนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะผลลัพธ์อ่ะมันออกมาดีกว่าที่คุณคิด ประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่มีทั้งความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าอยากจะฟังลึกๆนะก็รอฟังภาพรวมนะคะซึ่งภาพรวมพี่หมอคิดว่าพี่หมอจะแยกอ่านเหมือนกับ ในแต่ละเดือนค่ะแยกอ่านการงานการเงินความรักสุขภาพเหมือนเดิมแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะทำออกมาในคลิปเดียวหรือว่าแยกครึ่งๆอีกนะเดี๋ยวดูก่อนถ้าคลิปมันยาวเกินไปน่าจะตัดนะคะก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็ยังมีภาพรวมดีไลน์นะคะในไตรมาสแรกซึ่งเนี่ยเป็นมันก็เป็นแบบลำดับที่จะทำไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะก็เป็นปีที่โอเคนะสำหรับพี่หมอนะไม่ได้แย่อะไรนะคะแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้หลากหลายเรื่องราวจริงๆนะคะไม่ได้แบบว่าเรื่องใดเรื่องนึงเพียงแต่ว่ามันจะต้องลงมือทำด้วยนะคะแต่ปีนี้เป็นปีที่คุณจะไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเหมือนปีที่แล้วแล้วก็เป็นปีที่คุณเนี่ยพร้อมที่จะสู้กับอะไรหลายๆอย่างที่กำลังจะเข้ามาก็ขอให้เอา energy เหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์เต็มที่เลยนะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะชาวราศีสิงห์สวัสดีค่ะ